ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ วันนี้เราก็มาอยู่ใน map ทรมานโทรศัพท์ของเรากันอีกแล้วนะฮะ กับ map Shipping Lane นั่นเองนะฮะ ก็ map นี้ผมก็เคยอ่านไปรอบหนึ่งแล้วนะ เป็นการแบบว่าสอนเล่นเลยเบื้องต้นนะ โอเคนะก็ถ้าใครไม่รู้จัก map นี้แล้วต้องการแบบว่าดูการสอนเล่นก็สามารถกลับไปดูคลิปที่แล้วได้นะฮะเดี๋ยวมาเข้าเรื่องของวันนี้กันนะฮะ วันนี้นะฮะผมก็ไปเมื่อวานน่ะผมไปฟาร์มมาค่อนข้างจะนานเลยแหละ ก็ไปฟาร์มมาจนได้เรือที่เป็นเรือบรรทุกน้ำมันนะที่เป็นเรือที่คนเขาบอกกันนะว่าเป็นเรือที่ใหญ่ที่สุดในเกมแล้วนะฮะซึ่งผมก็เห็นด้วยว่ามันใหญ่ที่สุดในเกมจริงๆนะฮะวันนี้เราก็จะมารีวิวเรือน้ำมันกันนะฮะเรือนี้มีชื่อว่านี่ฮะ Seawise Giant นะฮะนี่คือเรือน้ำมันที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเรือที่ยาวที่สุดในโลกใบนี้นะฮะคือแบบเป็นเรือที่ใหญ่มากๆนะในชีวิตจริงนะโอเคนะก็เรามาดูสเปคกันในเกมก่อนนะฮะก็เป็นประเภทเรือขนน้ำมันนะแล้วก็สามารถบรรจุน้ำมันสูงสุดได้ 100,000 บาร์เรลนะฮะใช่ฮะคือจุได้ 100,000 บาร์เรลถ้าดูไม่ผิดนะ <laughs> คือแบบจุน้ำมันได้เยอะมากๆนะฮะแล้วก็ความเร็วสูงสุดนะจะอยู่ที่ 16.5 นอตนะฮะก็ค่อนข้างจะช้าเลยนะเอาจริงๆนะไอ้ 16.5 นอตเนี่ยเอาไปตีเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะเราก็จะได้ประมาณ 29 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตีไปเป็น 30 กิโลเมตรนะฮะพูดง่ายๆคือเรือลำนี้ความเร็วสูงสุดที่มันทำได้คือ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าเกิดไม่ซื้อ game pass นะถือว่าค่อนข้างจะช้าเลยนะ แล้วก็การบริโภคน้ำมันนะฮะก็คือในคลิปผมเข้าใจผิดนานมากเลยว่านึกว่ามันเป็นการจุน้ำมันไม่ใช่นะฮะก็คือเรือลำนี้นะฮะบริโภคน้ำมัน 480 ตันต่อ 1 ไมล์ทะเลนะฮะคือเรือลำนี้กินน้ำมันไป 480 ตันต่อระยะทางเกือบ 2,000 เมตรนะเป็นประมาณนี้ก็คือเกือบ 2 กิโลเนี่ยกินไป 480 ตัน น้ำหนักนะฮะถ้าเกิดเราโหลดของขึ้นเรือนี้ครบแบบว่า 100% นะฮะน้ำหนักของเรือนี้จะอยู่ประมาณ 560,000 ตันนะฮะใช่ฮะคือเรือมันโคตรจะหนักเลยนะแต่เขาเรียกว่าบรรทุกของเต็มนะ Seawise Giant นะฮะเป็นเรือที่มีอยู่จริงนะฮะผมจะเล่าแบบคร่าวๆแล้วกันผมจะอ่านอย่างก็เรียกว่า Google ไปด้วยนะก็ Seawise Giant นะฮะเป็นเรือน้ำมันที่แบบว่ายาวที่สุดในโลกนะฮะ เท่าที่เคยบันทึกมานะแล้วมันก็มีชื่อหลายชื่อมากเลยนะคือเขาเปลี่ยนชื่อไปเปลี่ยนชื่อมาคือปัจจุบันมันไม่ใช่ Seawise Giant แล้วนะแต่ว่าคนก็ไอเกมนี้มันก็ยังเรียกว่า Seawise Giant นะแล้วก็ Seawise Giant นะฮะก็โดนปลดประจำการไปเมื่อประมาณ 2010 นะฮะก็ประมาณ 10 กว่าปีที่แล้วนะก็ถือว่าอยู่มานานนะสร้างตั้งแต่ 19 เกือบที่จะ 80 นะเกือบ 1980 นะคือสร้างมาแล้วก็อยู่มายัน 2010 นะถือว่านานพอสมควรเลยนะอยู่มาประมาณ 30 กว่าปีนะฮะไอเรือลำเนี้ยแล้วก็ในชีวิตจริงนะแล้วก็เป็นเรือที่ต่อขึ้นที่ญี่ปุ่นนะโดยน้ำหนักนะฮะถ้าเกิดไม่ได้บรรทุกอะไรไปมากเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 210,000 ตันนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเราบรรทุกของเต็มเนี่ยก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้แหละก็คือ 500,000 ตันนะคือเป็นเรือที่หนักมากๆแล้วก็ความยาวของเรือนี้นะฮะของ Seawise Giant จะอยู่ที่ในชีวิตจริงนะก็คือ 458 เมตรนะฮะหรือ 1,500 ฟุตนะฮะคือเป็นเรือที่ยาวมากๆนะฮะก็วิกิเขามีรูปด้วยนะเดี๋ยวผมจะเอารูปขึ้นมาให้ดูนะก็จะเป็นแบบว่ารูปของ Seawise Giant เทียบกับความยาวของตึกก็จะเป็นความยิ่งใหญ่ของเรือลำนี้เลยนะโอเคก็เป็นประมาณนี้แล้วกันสำหรับ Seawise Giant ทั้งในเกมแล้วก็ในชีวิตจริงนะฮะซึ่งราคาของลำนี้นะฮะจะอยู่ที่ 190 ล้านด้วยกันนะฮะก็ผมก็ไปฟาร์มมาค่อนข้างที่จะนานพอสมควรเลยนะกว่าจะได้ลำนี้มานะฮะก็ราคาถือว่าแรงอยู่นะโอเคนะก็เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มรีวิวกันเลยนะสำหรับ Seawise Giant นะโอเคนะเดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มเล่นเรือลำนี้กันเลยนะผมจะกด play เลยนะแล้วก็เลือกเรือนะฮะก็ผมตั้งชื่อเรือนี้ว่า OIL นะฮะแต่ว่าชื่อเขาเรียกว่าชื่อที่แท้จริงของมันก็คือ Seawise Giant นั่นแหละแล้วก็ยังไม่ใส่บริษัทนะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปเกิดที่ Rockfall ก่อนละกันนะฮะเพื่อที่จะไปให้ดูหน้าตาของเรือก่อนนะก็คือ Rockfall เนี่ยมันไม่ใช่ที่แบบว่าจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับเรือน้ำมันนะแต่ว่าผมแค่จะไปดูเฉยๆนะเพราะว่าคนมันน้อยดีโอเคนะก็เดี๋ยวก็เกิดมาเลยนะสำหรับ Seawise Giant นะฮะนี่ฮะนี่ก็คือหน้าตาของ Seawise Giant นะฮะคือใหญ่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะเนี่ยมีเรือลำเล็กมาด้วยนะดูเทียบขนาดกันนะฮะเรือลำเล็กกับไอ้ Seawise Giant นะฮะขนาดแบบว่า คนละไซส์กันเลยนะ <laughs> โอเคนะก็มาดูภายในของ Seawise Giant กันก่อนเลยนะผมขอปรับกราฟิกเป็น 2 แล้วกันนะเพื่อที่จะให้มันแบบว่ามองแบบว่าลื่นๆลื่นๆนะโอเคนะก็ภายนอกของ Seawise Giant ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะก็มีแบบว่ามีตัวอักษรอยู่ข้างหน้าแบบนี้นะว่า no smoking ฮะอย่าแบบว่าสูบบุหรี่อะไรประมาณนั้นนะ มันเป็นเชื้อไวไฟนะ แล้วก็นี่ฮะหน้าตาของเรือลำนี้นะฮะก็จะไปประมาณนี้เลยก็จะมีห้องอยู่ทั้งหมดประมาณ5ชั้นนะฮะเรียงเรียงต่อกันกลายเป็นในเสาที่เรายืนอยู่เนี่ยแล้วก็เครื่องยนต์นะก็จะอยู่ใกล้ๆห้องเลยนะก็เครื่องยนต์ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะก็มีแบบว่าที่แบบว่าระบายความร้อนเลยเต็มไปหมดเลยนะแล้วก็มีปล่องควันนะฮะซึ่งก็เป็นเครื่องที่ค่อนข้างจะใหญ่เลยนะซึ่งในห้องนะฮะผมยังไม่ได้แต่งอะไรนะก็คือผมเพิ่งซื้อลำนี้มาไม่นานนะผมขี้เกียจแต่งนะก็ข้างในห้องมันก็จะว่างเปล่านะฮะเดี๋ยวผมให้ดูเนี่ยข้างในห้องมันก็ว่างเปล่าอย่างนี้แหละเพราะว่าผมไม่ได้แต่งอะไรนะก็มันต้องไปซื้อของแต่งมาอีกทีนะเป็นประมาณนี้ก็เนี่ยทุกๆชั้นมันก็จะเหมือนกันเลยนะไปดูภายนอกกันเลยดีกว่านะเราไปดูหน้าเรือกันนะฮะก็ภายนอกของหน้าเรือนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะก็แบบว่ามีแบบว่าสายอะไรก็ไม่รู้นะแล้วก็เนี่ยมีเป็นท่อน้ำมันนะฮะค่อนข้างที่จะ มีหลายท่อแล้วก็ยาวมากๆเลยนะยาวตั้งแต่ตรงนี้ไปยันสุดหน้าเรือนู่นเลยนะเรือน้ำมันอ่ะดาดฟ้ามันก็จะโล่งๆแบบนี้แหละมันจะไม่ค่อยมีอะไรนะแล้วก็มีใบพัดมาอยู่นี้ด้วยนะไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไรนะใบพัดอันนี้เนี่ยก็ดูความยาวนะอันนี้ผมจะเดินไปให้ดูนะคือเราต้องใช้เวลาเดินค่อนข้างจะนานเลยนะเพราะว่ามันยาวมากๆนะก็อย่างที่บอกอ่ะมัน400นะคือมันเป็นเรือที่ค่อนข้างจะลื่นกว่าเรือคอนเทนเนอร์นะคือถ้าเกิดเป็นเรือคอนเทนเนอร์เนี่ยผมแหลกตายแล้วนะแต่ว่า เรือนี้มันไม่ได้ขนคอนเทนเนอร์นะน้ำมันมันก็อยู่ข้างในเรือมันเนี่ยมันก็จะไม่มีก็เรียกว่าความ lag อะไรมาก แต่ว่าข้อเสียของมันคือมันค่อนข้างจะเล่นยากงั้นเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะว่ามันจะเป็นยังไงนะเนี่ยกว่าผมจะเดินมาถึงเนี่ยผมพูดไปค่อนข้างเยอะเลยนะเนี่ย กำลังจะเดินมาถึงข้างหน้าสุดแล้วนะตรงนี้คืออะไรไม่รู้นะกว่าเราจะเดินมาถึงข้างหน้าเนี่ยนานมากๆเลยนะ เนี่ยฮะก็ จะเป็นประมาณนี้เลยนะสำหรับณข้างหน้านะฮะนี่ฮะเดี๋ยวผมเปิดกราฟิกมากขึ้นหน่อยนะฮะสำหรับข้างหน้าของเรือนะฮะก็ดูคือเราค่อนข้างที่จะอยู่เดินมาไกลมากๆเลยนะกว่าจะแบบว่ากว่าจะถึงข้างหน้าเรือนะ ทุกอย่างยิ่งใหญ่หมดเลยนะโอเคนะก็มาขนน้ำมันกันเลยดีกว่านะฮะก็เรือลำนี้จะไม่ได้แบบว่า สร้างเงินได้แบบเยอะแยะอะไรนะก็คือแบบว่ามันก็อยู่ใน rate ราคาของมันเองนั่นแหละมันก็เป็นเรือน้ำมันนะซึ่งเรือน้ำมันในเกมนี้มันค่อนข้างที่จะใช้ดวงพอสมควรนะเดี๋ยวผมจะอธิบายว่ามันใช้ดวงยังไงนะโอเคนะก็ขั้นแรกนะฮะการเล่นเรือน้ำมันผมจะบอกก่อนนะฮะก็คือเราต้องกดมาดูที่ oil price นะก็คือราคาน้ำมันนะอยู่ข้างล่างเนี้ย มันจะเป็นราคาน้ำมันนะก็เนี่ยราคาน้ำมันก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะซึ่งหลักการของเรือน้ำมันก็คือเราต้องซื้อน้ำมันจากเกาะที่ถูกไปขายเกาะที่แพงเป็นประมาณเนี่ยนะมันเป็นการแบบว่า ฟังแล้วดูเหมือนเล่นบิตคอยน์มันจะมีอยู่ 2 อันนะก็คือ oil กับ fuel นะซึ่งผมไม่แน่ใจว่า fuel นี่คือมันไว้ขนกับเรือน้ำมันหรือว่าไว้ขนกับเรือแก๊สนะแต่ผมไม่สามารถเอาโหลดขึ้นเรือน้ำมันได้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าไว้เรือจะมาขนน้ำมันกันแล้วกันนะซึ่งถ้าเกิดเราดวงไม่ดีนะฮะคุณจะเห็นได้ว่าราคาน้ำมันนะค่อนข้างที่จะ sky high มากๆเลยนะคือเกาะที่ถูกน้ำมันถูกเนี่ยเมื่อวานเนี่ยมันคือเกาะที่มีชื่อว่า Emerald Harbor นะก็คือเกาะบนสุดนะก็เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะไอ้ที่มันอยู่ราคา 54 ดอลลาร์ตรงเนี้ยปกติเนี่ยตอนที่ผมเล่นเมื่อคืนนะมันจะอยู่ที่ประมาณ 30 ดอลนะแล้วก็ New Haven นะฮะก็จะราคาอยู่ที่ประมาณ 90 นะคือเราสามารถเอาขนจาก Emerald เนี่ยไปขาย New Haven แล้วแบบกำไรค่อนข้างเยอะได้นะแต่ว่าตอนนี้คือดวงมันไม่ค่อยดีนะก็คือราคาน้ำมันของ Emerald เนี่ยค่อนข้างจะแพงมากๆเลยนะเพราะฉะนั้นกำไรของเรามันก็จะน้อยลงนะเพราะว่าราคาน้ำมันมันขึ้นนะสำหรับเกาะไอ้ที่มันเป็นเกาะขายถูกอะมันดันขึ้นมานะก็อย่างที่บอกนะก็คือเรือน้ำมันมันพึ่งดวงนะถ้าเกิดเรามาในช่วงที่ราคาน้ำมันมันแบบว่าเกาะขายถูกมันก็ถูกจริงๆส่วนแพงก็แพงจริงเนี่ยกำไรของเรามันก็จะเยอะมากๆแต่ว่าถ้าเกิดเราดวงไม่ดีเนี่ยมันก็จะเป็นสภาพนี้แหละก็คือแบบว่าเราซื้อก็ต้องแบบว่า 54 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะแต่ว่าเราดันขายได้ไม่ถึง 2 เท่านะก็คือกำไรไม่ถึง 2 เท่าคือมัน ไม่ค่อยคุ้มนะฮะเป็นประมาณนี้คือไอเรือน้ำมันเนี่ยมันค่อนข้างจะสู้เรือคอนเทนเนอร์ไม่ค่อยได้ถ้าเกิดคุณดวงไม่ดีนะแต่ถ้าเกิดคุณดวงดีมากๆเนี่ยเรือน้ำมันค่อนข้างดีกว่าคอนเทนเนอร์มากเลยนะโอเคนะเดี๋ยวเราก็ไปขนน้ำมันกันเลยนะด้วยสภาพหรือว่าราคาแบบนี้แหละก็ไปเกิดที่เกาะที่มันขายถูกก่อนนะเพื่อความรวดเร็วนะที่บอกเดี๋ยวเราก็จะมาเกิดที่ Emerald Harbor กันนะฮะที่ขายน้ำมันเคยถูกมาก่อนนะแล้วก็ตอนนี้ยังถูกอยู่แต่มันแพงนะก็มาเริ่มขนน้ำมันกันเลยนะก็เรือน้ำมันนะฮะก็อย่างที่ผมเคยบอกก็คือเรือแต่ละประเภทเนี่ยมันจะต้องเทียบท่าตรงจุดที่ไม่เหมือนกันนะก็คือถ้าเกิดเป็นคอนเทนเนอร์เนี่ยมันก็จะเป็นเทียบท่าตรงเคนะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเรือน้ำมันเนี่ยคุณจะเห็นแบบว่ามีท่ออย่างนี้นะฮะก็เนี่ยผมจะซูมให้ดูนะคุณต้องเอาน้ำมันออกมาจากท่อตรงนี้นะก็เนี่ยผมก็จะเริ่มเขาเรียกว่าย้ายเคลื่อนย้ายเรือไปเลยนะแต่นี่คือความอืดของ Seawise Giant นะเรือประมาณ 200,000 ตันนะถ้าเกิดไม่บรรทุกอะไรนะเนี่ยมันก็จะอืดๆตรงนี้แหละเพราะว่ามันเป็นแบบว่าเรือที่ยิ่งใหญ่มากๆนะคือมันไม่ใช่เรือที่หาตังค์ที่ดีเลยนะถ้าเกิดไปเทียบกับไอ้พวก Triple E หรือว่า Quad A อะไรแบบเนี้ยแต่ว่ามันเป็นเรือที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคือแบบว่า ใหญ่ที่สุดในเกมนี้แล้วอะไม่มีใครจะยาวกว่ามันแล้วนะดังนั้นเราก็เทียบท่ามาเรียบร้อยนะฮะก็มาดูราคาน้ำมันกันนะฮะก็ดวงเรือไม่ค่อยดีนะปกติราคาน้ำมันมันควรจะถูกกว่านี้นะ เนี่ยก็กด Manage Cargo มานะฮะตอนนี้ราคาน้ำมันสูงมากๆเลยนะราคาน้ำมันตอนนี้ของ Emerald นะฮะอยู่ที่ จะ56ดอลลาร์ต่อบาร์เรลแล้วนะคือเราขน 100,000 บาร์เรลก็เอา56เนี่ยไปคูณ 100,000 แล้วคุณจะได้ราคาที่เราต้องจ่ายเพื่อทำการซื้อน้ำมันนี้ไปส่งนะฮะเนี่ยคือตอนนี้ราคาน้ำมันมันสูงมากเราต้องจ่ายถึง5ล้านดอลลาร์เลยนะถึงจะสามารถขนน้ำมันจากท่าเรือนี้ได้แบบว่าเต็มลำนะฮะซึ่งถามว่าคุ้มไหมไม่คุ้มเลยนะฮะถ้าเกิดคุณใช้คอนเทนเนอร์เนี่ยคุณเป็นเรือคอนเทนเนอร์เนี่ยคุณแค่ขนเส้นทางเดียวเนี่ยมันก็ได้แล้วนะคือแบบว่าไม่ต้องมาอิงกับราคาน้ำมันอะไรนะแต่ว่า ราคาน้ำมัน <laughs> ดูดิราคาน้ำมันพุ่งไม่หยุดเลยนะเรายิ่งพูดยิ่งแพงเลิกพูดดีกว่าแล้วเรามาเติมน้ำมันกันเลยนะซื้อน้ำมัน 100,000 บาร์เรลราคา5 ล้าน 7นะฮะ ราคาน้ำมันไม่มีทีท่าว่าจะลงเลยนะเอ๊ะเดี๋ยวตอนนี้ดูราคานะฮะตอนนี้ Rockfall นะฮะถูกกว่า4ดอลลาร์ ไปซื้อ Rockfall ดีกว่า <laughs> เนี่ยฮะก็คืออันนี้ก็จะเป็นเรือน้ำมันหรือว่า in a nutshell นะก็คือแบบว่าคุณจะต้องย้ายไปที่ท่าเรือที่มันถูกที่สุดที่คุณจะหาได้แล้วคุณก็พยายามไปซื้อน้ำมันจากที่นั่นนะอันนี้ก็จะเป็นความแบบว่าความยากของเรือน้ำมันนะแต่ว่าถ้าเกิดคุณสามารถ ดวงดีเนี่ยแล้วก็ซื้อน้ำมันถูกๆมาขายแพงๆได้เนี่ยมันก็จะค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะเนี่ยเรามาอยู่ที่ Rockfall นะเพื่อต้องรีบนะต้องรีบไปเรียกว่าจอดแบบว่า ซื้อน้ำมันก่อนนะเพราะตอนนี้น้ำมันของ Rockfall ค่อนข้างจะถูกนะ ถามว่าทำไมถึงไม่ค่อยมีคนมาเล่นในเรือน้ำมันนะเพราะว่ามันเป็นอย่างนี้แหละคือมันเดายากนะมันแบบว่าราคามันมีขึ้นมีลงนะแต่ถ้าเกิดคุณชอบการเสี่ยงนะคุณก็สามารถมาซื้อเรือน้ำมันได้นะแต่ถามว่าคุ้มไหมไม่คุ้มนะฮะถ้าเกิดคุณไม่ได้ต้องการเอาความใหญ่ไปโชว์คนอื่นหรือว่าไปชนคนอื่นเขานะซื้อน้ำมันกันเลยโอเคผมยังพูดไม่ขาดคำราคาขึ้นละโอเคแล้วก็มาเริ่มซื้อกันเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ55ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะโหลดขึ้นมานะฮะจ่ายเงินไป5ล้าน5เพื่อทำการโหลดขึ้นมา 100,000 บาร์เรลนะคือถ้าเกิดเราขนน้ำมันอยู่แล้วเราดัน disconnect ขึ้นมาเนี่ย น้ำมันค่าน้ำมันที่เราซื้อ 5 ล้านเมื่อกี้หายฟรีๆเลยและน้ำมันก็จะไม่อยู่กับเราด้วยในการเกิดครั้งต่อไปนะเพราะฉะนั้นเวลาคุณจะเล่นเรือน้ำมันคุณก็ต้องแบบว่าเช็คอินเทอร์เน็ตดีๆนะ คือแบบว่ามันมีโอกาสโอเคผมซื้อมา 55 ดอลต่อบาร์เรลตอนนี้ราคาลดมา 53 ต่อบาร์เรลแล้วโอเคราคามันกวนตีนมากนะนี่คือ ราคาน้ำมันอยู่นะเชลนะฮะโอเคนะก็มาดูกันนะว่าเราจะไปขายที่ไหนกันดีนะฮะว่าน้ำมันที่ไหนมันแพงนะโอเคนะมาดูกันนะฮะก็เราซื้อที่ Rockfall มาเมื่อกี้55 ดอลใช่ไหมเราก็ต้องไปขายที่มันแพงๆนะฮะวันนี้ตอนนี้เราจะไปขายที่นี้ละกันฮะก็คือ D1 Port นะฮะราคาต่อบาร์เรลอยู่ที่102 ดอลนะฮะโอเคนะก็เดี๋ยวเราก็จะเปิด map มาก่อนเลยนะ อย่าไปกด return to menu นะฮะไม่งั้นเดี๋ยวเราเสียเวลาฟรีนะฮะก็ D1 Port นะฮะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะ Davenport โอเคนะก็เราจะต้องขับอ้อมเกาะตรงนี้ลงมานะแล้วก็ลงมาที่ Davenport นะถือว่าค่อนข้างไกลเลยนะถามว่าทำไมเราไม่มาตรงลัดคลองนี้มานะฮะเรือเรามันใหญ่เกินไปนะฮะเราไม่สามารถเข้าคลองได้นะคือมันแบบว่ามันเกิน limit ของมันแล้วแหละ <laughs> มันใหญ่เกินโอเคนะก็เดี๋ยวก็จะไปเริ่มไปกันที่ D1 Port กันเลยนะแล้วก็รายละเอียดนะฮะก็คือแบบว่าถ้าเกิดเราโหลดน้ำมันขึ้นมาเต็มลำเนี่ยคุณจะสังเกตได้ว่าเรือเรามันเตี้ยลงนะก็คือมันกินน้ำลึกขึ้นเพราะว่าน้ำหนักมันเยอะนะเป็นประมาณนี้แต่มันก็ไม่จมนะ อันนี้ก็จะเป็นความเร็ว high speed มากๆนะสำหรับ <laughs> เรือแบบว่าขนน้ำมันนะถ้าเกิดคุณจะซื้อเรือขนน้ำมันในเกมนี้นะผมแนะนำให้ไปซื้อเรือแก๊สดีกว่านะคนเขาบอกว่ามันดีกว่าซึ่งผมก็คิดว่ามันดีกว่าจริงๆนะเพราะว่าราคาแก๊สมันค่อนข้างจะผันผวนน้อยกว่านะคือมันไม่แบบวันหนึ่งวันหนึ่งขึ้นไป2เท่าอะไรแบบนี้มันไม่มีนะสำหรับเรือแก๊สก็คือ ซื้อถูกขายแพงมันก็จะมักจะอยู่ราคาแบบว่าทรงๆเดิมนะโอเคนะเราเริ่มเร่งเครื่องไปกันเลยนะระหว่างที่เราหันอยู่นี่แหละ โอเคนะก็ อันนี้ก็จะเป็นความเร็วแสงของ <laughs> Seawise Giant นะฮะมันก็ต้องใจเย็นหน่อยนะสำหรับการเล่นเกมนี้ถ้าเกิดยิ่ง เรือมันใหญ่เนี่ยมันก็จะยิ่งช้าลง อืดลงนะตอนนี้เราก็ตั้งลำมาเรียบร้อยแล้วนะคือเราหันหน้าไปที่ทิศที่ถูกแล้วนะตอนนี้เรือ Seawise Giant ของเราก็กำลังไปแบบว่าช้าๆนะฮะด้วยความเร็วสูงสุดที่ไม่ถึงด้วยซ้ำนะก็คือความเร็วสูงสุดที่มันเขียนบอกก็คือ 16.5 แต่ว่ามันอยู่ได้แค่ 16.3 นะฮะก็เป็นประมาณนี้ตอนนี้ก็รอยาวๆเลยนะเพราะว่าความเร็วมันความเร็วแสงมากนะแค่ 16.5 นอตเองนะไม่ถึงด้วยซ้ำนะแต่เอาจริงๆถ้ารีบเนี่ยขาย Rockfall ไป New Haven น่าจะคุ้มกว่านะ New Haven ก็ราคาแพงเหมือนกันนะห่างแค่15 ดอลลาร์เองนะก็คือขายจาก Rockfall ไป New Haven เนี่ยก็แป๊บเดียวถึงเลยนะแต่ว่าผมจะเลือกเส้นทางนี้นะฮะเป็นทางที่ ได้เงินเยอะกว่าแต่ว่าก็นานกว่าเช่นกันนะซึ่งอาจจะนานจนไม่คุ้มก็ได้นะซึ่งเรือลำนี้ในวิกิก็บอกว่าเรือลำนี้มันใหญ่มากๆจนไม่สามารถผ่านคลองสุเอซได้นะก็คือคลองสุเอซที่มันเคยมีข่าวว่าเรือมันไปขวางตันนะคือคลองสุเอซอะ มันไม่สามารถรับเรือลำนี้ได้นะด้วยความใหญ่ของมันขนาดนี้นะแล้วก็คลองปานามาก็ไม่สามารถรับเรือลำนี้ได้เช่นกันนะคือถ้าเกิดคุณจะใช้เรือลำนี้ในการขนส่งเนี่ยในชีวิตจริงเนี่ยคือคุณต้องอ้อมโลกเลยนะถ้าเกิดคุณจะไปแบบว่าจากเอเชียไปยุโรปเนี่ยคุณต้องอ้อมแบบว่าอ้อมแอฟริกาเลยนะคือแบบว่า เป็นเรือที่ แทบจะเรียกได้ว่ามีดีแค่ความใหญ่นะแต่ว่าประสิทธิภาพเนี่ยไม่ค่อยมีนะก็คือแบบว่าใช้ทางลงทางแล้วอะไรไม่ค่อยได้ในเกมทั้งในเกมทั้งชีวิตจริงนะทำให้มันใช้เวลาขนส่งค่อนข้างนานนะ แทนที่จะสร้างให้เรือลำใหญ่ขนาดนี้ไปสร้างเรือลำเล็กหลายๆลำมาช่วยขนดีกว่านะมันจะน่าจะกินเงินน้อยกว่าแต่ว่าในเกมก็ยิ่งใหญ่ยิ่งดีนะเพราะว่าเราขับแค่คนเดียวดาเวนพอร์ตนะฮะ ราคาน้ำมันตกจาก102กลายเป็น98แล้วนะแล้วก็ ทำท่าว่าจะตกเรื่อยๆเลยนะรู้สึกว่าเราจะขาดทุนหรือเปล่าเนี่ยในการมาไกลขนาดนี้นะโอเคนะตอนนี้เราผ่านตรงจุดนี้มาแล้วนะเราจะไปที่ดาเวนพอร์ตกันนะก็เราจะต้องเลี้ยวหัวเรือมาค่อนข้างจะหักศอกพอสมควรนะเพื่อที่จะให้มันตรงไปที่ดาเวนพอร์ตนะเพราะตอนนี้มันหันหน้าไปข้างนอกอยู่นะโอเคนะก็เราก็จะหันหัวเรือมานะฮะนี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็นการหัน speed การหันของ Seawise Giant นะ จะสังเกตได้ว่ามันค่อนข้างที่จะช้านะสำหรับการหันของเรือลำนี้นะกว่าจะหันได้น่าจะใช้เวลาประมาณเกือบเกือบ10 นาทีนะสำหรับการไปขนาดนี้นะ สำหรับทั้งเที่ยวนี้นะ ซึ่งถามว่าถ้าเกิดเรือน้ำมันหมดเนี่ยมันจะสามารถเอาน้ำมันที่ขนอยู่เนี่ยมาเติมได้ไหมนะก็ไม่นะฮะก็น้ำมันที่ขนอยู่น่าจะเป็นน้ำมันดิบนะแล้วก็น้ำมันที่เราใช้เติมไอเรือเนี่ยมันน่าจะเป็นน้ำมันที่แบบกลั่นอะไรมาแล้วนะผมคิดว่านะมันก็ไม่สามารถเติมได้นะถ้าเกิดเติมมาก็เครื่องบึ้มเลยนะกลางทะเลกลายเป็นว่า <laughs> นอกจากจะเรียกกู้ภัยมาเติมน้ำมันให้ยังต้องเรียกรถดับเพลิงมาอีกนะไม่ใช่รถดับเพลิงนะเรือดับเพลิงนะแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ใกล้ดาเวนพอร์ตแต่ว่าเต็มที่แล้วนะก็ตอนนี้ราคาน้ำมันของดาเวนพอร์ตอยู่ที่98แล้วก็กำลังขึ้นอยู่นะหวังว่ามันจะไม่ลงมาตอนเราไปถึงพอดีนะก็กำลังไม่ก็ยังไม่เข้าท่าเรือนะแต่ว่าเลี้ยวมาตรงภูเขาน้ำแข็งนี้แล้วนะถ้าเกิดเลี้ยวไม่ดีก็จะกลายเป็นไททานิกภาค2นะถ้าเกิดชนเข้ามาก็เรียบร้อยฮะเลิก <laughs> จบข่าวนะฮะสำหรับเงิน5ล้านในการซื้อน้ำมันของเรานะวิกินะฮะก็จะเรียกเรือลำนี้ว่า she นะก็คือเรียกว่าเธอนะมันเป็นแบบว่า เรือแทบทุกลำก็จะเรียกโดนเรียกว่า she หมดเลยนะแบบว่าเป็นคำนำหน้านะเป็นสรรพนามหรือเปล่าผมไม่แน่ใจผมตกแบบว่าประเภทของความหมายคำต่างๆของภาษาไทยนะผมไม่รู้นะน่าจะเป็นสรรพนามมั้งก็เรียบร้อยนะฮะตอนนี้เราก็มาถึงดาเวนพอร์ตเรียบร้อยนะแล้วก็กำลังจะเอาน้ำมันลงใส่ท่อนี้นะขายน้ำมันทิ้งนะฮะก็ ตอนนี้ก็มาดูกันนะว่ามันจะเป็นยังไงกันนะโอเคนะมาดูกันนะว่ากำไรของเราจะประมาณเท่าไหร่กันนะฮะก็เมื่อกี้เราซื้อน้ำมันมาประมาณ5ล้านนะฮะน่าจะ5ล้าน5แสนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะก็ มาดูกันนะฮะค่าน้ำมันกินไปเรียบร้อยนะค่าน้ำมันอีก340,000นะก็จะเป็นประมาณ ผมจะตีไปประมาณเกือบเกือบ6ล้านแล้วกันนะโอเคนะฮะราคาน้ำมันตอนนี้อยู่ที่97ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะฮะทำให้ เราจะขายได้9ล้าน9ล้าน7แสนนะฮะใช้ซื้อน้ำมันไป5ล้าน5แล้วก็ได้กลับมา9ล้าน9ล้าน7นะก็จะได้กำไรประมาณ4ล้านกว่าๆนะก็จะประมาณนี้นะฮะก็คือ กำไรถือว่าน้อยไหมนะก็น้อยอยู่นะด้วยระยะทางขนาดนี้แต่ว่าก็อย่างที่บอกนะก็คือ มันเป็นเรือที่ค่อนข้างพึ่งดวงนะสำหรับเรือน้ำมันนะก็คือถ้าเกิดราคามันดีเนี่ยแล้วก็ตำแหน่งมันได้จริงๆเนี่ยคุณจะใช้เวลาสั้นมากในการมันจะเป็นระยะทางที่สั้นมากแบบว่าสมมุติแบบว่าขน Rockfall ไปนิวฮาเวนไปกลับๆเนี่ยคือมันจะเร็วมากแต่ว่าถ้าเกิดคุณดวงไม่ดีคุณเจอราคาน้ำมันที่แบบมันเกาะมันไกลกันเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยคุ้มนะสำหรับเรือน้ำมันนะโอเคแล้วก็ตอนนี้ผมจะรอก่อนนะผมจะรอให้ราคาน้ำมันมันขึ้นไปที่ 98 ดอลต่อบาร์เรลนะแล้วก็ขายนะโอเคนะขายได้9ล้าน8นะฮะซื้อน้ำมันมารวมค่าเติมน้ำมันเป็น5ล้าน5ขายไป9ล้าน8กำไรนิดนึงนะ <laughs> กำไรก็สู้คอนเทนเนอร์ไม่ค่อยได้นะคอนเทนเนอร์นี่คือแทบไม่ต้อง คอนเทนเนอร์นี่คือไม่ต้องซื้อน้ำมันเลยนะก็แค่เสกคอนเทนเนอร์มาจากอากาศใส่เรือนะแล้วก็ขนไปเรียบร้อยจบนะฮะเดี๋ยวเราลงไปเดินในเรือกันนะฮะ แล้วก็จบไปแล้วนะสำหรับการรีวิวแบบว่าอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่สำหรับการรีวิวในวันนี้นะเพราะว่าผมค่อนข้างจะเมาๆนะเพิ่งไปตื่นมานะโอเคนะก็เป็นมาเล่นกันสำหรับการรีวิว Seawise Giant ในวันนี้นะฮะเรือขนน้ำมันที่ยาวที่สุดในโลกแล้วก็น่าจะหนักที่สุดด้วยมั้งนะผมไม่แน่ใจแต่ว่าที่รู้ๆคือมันยาวที่สุดในโลกแน่ๆนะเพราะว่าวิกิบอกมานะคือมันแบบว่ายาว 400 กว่าเมตรเลยนะก็คือกว่าเราจะเดินไปถึงเนี่ยมันก็ค่อนข้างนานนะในเกมนี่คือมันลดสเกลลงมาถ้าเกิด สเกลในเกมเป็นแบบชีวิตจริงคงใช้เวลาประมาณหลายนาทีอยู่นะในการเดินไป 400 เมตรนะหนึ่งของกิโลเลยมั้งก็โดยรวมนะฮะ Seawise Giant ถามว่าคุ้มไหมนะก็คุ้มถ้าเกิดดวงคุณดีและราคาน้ำมันมันดีจริงๆนะแต่ว่าถ้าเกิด ราคาน้ำมันมันไม่ดีนะก็จะไม่ค่อยคุ้มนะสำหรับ Seawise Giant เก็บตังค์ไปซื้อว่า Triple E เลยดีกว่านะโอเคได้ก็เป็นประมาณนี้แต่ว่าถ้าเกิดคุณอยากได้แบตแล้วก็ต้องการความอลังการเนี่ยก็สามารถมาซื้อลำนี้ได้นะอาจจะเสียเปรียบเรือคอนเทนเนอร์นิดหน่อยแต่ว่าก็โดยรวมก็ถือว่าใกล้เคียงกันอยู่นะสำหรับเรือในราคา rate ราคา 190 ล้านนะโอเคนั่นก็เป็นประมาณนี้สำหรับวันนี้นะฮะโอเคนะก็สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะกันเนี่ยก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะฮะ